สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมอจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ver88 Holiday Lip Pencil Set นั่นเองนะคะ ก็ข้างในนะคะมาเป็นเซตนะคะ ด้วยกันถึง 6 สีแบบนี้เลยนะคะ เป็น 6 สีที่ต้องขอพูดไว้เลยนะคะว่าสีสวยมากๆจริงๆนะคะ คือเขาเลือกมาแล้วคัดมาแล้วนะคะ ว่าเป็น 6 สีที่แบบเหมาะกับชาวไทยแบบเรานะคะ คือแบบทาแล้วรอดทุกสีนะคะ ตอนแรกมอสยังมีความกังวลว่าเอ๊ะสีสว่างๆแบบนี้เนี่ยแบบสาวผิวสองสีแบบมอสจะทารอดไหมนะคะ ปรากฏว่าเฮ้ยมันดูโอเคนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูกันนะคะว่าเฮ้ยมันสวยจริงๆนะคะ คือเรื่องสีจบไปคือสวยมากๆจริงๆนะคะ แล้วความประทับใจแรกของมอสนะคะ คือตอนทาปื้ดแรกลงไปเลยนะคะ คือ pigment มันแน่นสีมันชัดอะคือทาแล้วแบบเฮ้ย คือสีเป็นสีจริงๆนะคะ แล้วตรงตามปลอกนี้เลยนะคะ คือแบบเฮ้ยปลื้มนะคะตรงนี้ก็เป็น lip pencil เนาะมันก็ต้องเหลานะคะ มันไม่ใช่ auto มันหมุนไม่ได้แต่ว่าก็ใช้กบเหลาดินสอทั่วไปนะคะ เหลาขึ้นมาปกติแล้วก็จะแหลมเปี้ยวเหมือนเดิมแล้วก็ทาได้เหมือนเดิมค่ะ ทั้ง 6 สีนะคะ จะดูเป็นยังไงบนปากของมอนะคะ ต้องไปติดตามชมค่ะ
너는 날 보네, 나도 널 보네. 불꽃이 튀네. 하늘은 파래, 바람이 부네. 다시 입을 맞추네. 주네 주. 봄 처녀제 오시네. Yeah, baby. 새 푸른 옷을 입으셨네. Part 2. 너는 날 보네, 나도 널 보네. 불꽃이 튀네. 앞서서 걷네, 뒤따라 걷네. 같이 장단 맞추네. 주네 주. 봄 처녀제 오시네. Yeah, yeah. 새 푸른 옷을 입으셨네. 형형색색 널 뒤흔든 바다 갈색 각양 다가오는 몸짓 가지가지 처치고 올라난 밤 뒤죽박죽 도시의 봄이라.
Yeah, you baby. Yeah. Yeah. 볼엔 진달래, 눈은 민들레, 입술은 축철쭉, 목련 파우더, 라일락 채찍, 마무리는 H. 속눈썹 위로 봄바람, 머리카락에 봄바람, 옷깃을 펼쳐 봄바람. Yeah, yeah. 걸음은 좀 더 가볍게, 걸음은 좀 더 가볍게, 걸음은 좀 더 가볍게. Yeah, yeah. Yeah, yeah. 우우우우우우. 형형색색 널 뒤흔.
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับทั้ง 6 สีของเรานะคะ เป็นไงคะชอบกันไหมนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปทักทายกันที่เพจได้นะคะ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้มอสด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย